เสมอนะคะ
ครับ
มีการสนับสนุนการปฏิบัติงานตามภารกิจของสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดในโครงการตามนโยบายของรัฐบาลทุกโครงการค่ะ
อืมนะครับ
และที่สำคัญค่ะได้ส่งเจ้าที่ไปสนับสนุนภารกิจของสถานีโทรทัศน์กาญจนบุรีนะคะในการเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรในการทำปฏิบัติงานต่างๆอันนี้เราช่วยสนับสนุนงานที่เป็นหน่วยงานในสังกัดด้วยแผนงานในอนาคตค่ะพี่โยคะ
ครับ อ๋อครับครับ อ่า ครับ
ตอนนี้วิทยุ เอ เอ็ม ของเรามีปัญหาเรื่องของ ลูกค้าไม่ค่อยสนใจที่จะซื้อเวลามักจะส่วนใหญ่หันไปสนใจในเอฟ
อ๋อ จากทางเอฟเอ็ม
เอ็ม นะคะ
ครับครับ
เรามีแผนนะคะว่าเราจะถามผู้ฟังว่าตอนนี้ผู้ฟังต้องการรับประทานอะไรเราก็จะจัดอาหารให้หมายความว่าเราจะลงไป survey อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับครับการตลาดใน direct sale แบบ
รุกเลยนะคะ รุก
ใช่ค่ะ
เชิงรุกนะครับแต่ก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะกังวลเพราะว่าตลาดทาง
ใช่ค่ะ
เอ เอ็ม ก็เยอะนะครับที่ทางกลุ่มเป้าหมายสินค้าก็มีเยอะที่ต้องการ
ค่ะ
เอ เอ็ม นะครับนะครับ
ใช่ค่ะพี่โยพูดถูกนะคะว่าตอนนี้เรามุ่งไปที่ภาคเกษตรกร
ครับ
ถ้าต้องการเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเรื่องเกษตรเราก็จะไปเสนอขายกับลูกค้าที่เป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนั่นเป็นช่องทางหนึ่งนะคะซึ่ง
สินค้าเกษตรนะครับอืม อืม ครับ อ๋อ ครับ
คงจะได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการหารายได้ของกรมประชาสัมพันธ์เพราะกาญจนบุรีนี้
อืมครับ
ได้เป็นคณะทำงานด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ นอกจากนั้นภาคประชาชนแล้วยังมีภาครัฐและภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะให้การสนับสนุนแล้วก็มาร่วมจัดกิจกรรมกับเรา
ครับ
นั่นก็คือรายการเสริมปัญญากับผู้ว่าเริง
ใช่ค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรี
ครับ อืม ครับอืมนะฮะ
ค่ะ
ก็
ถึงแม้ว่าบางครั้งภารกิจหน้าที่ของท่านนะคะจะมีเยอะมาก ท่านก็จะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ โทรศัพท์สายตรงจัดรายการ
ครับ
นะคะท่านเคยเข้ารายการสถานการณ์ข่าวทั่วไทย
อืม
อารมณ์ดีมาก
ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะโอ
อารมณ์ดีมากเลย
ครับ
้
นะก็ท่านชื่อเริงนะฮะครับ
ใช่แล้วผู้ว่าอารมณ์ดีค่ะ
ถูกต้องค่ะท่านได้ฉายาจากคนเมืองกาญว่าเป็นผู้ว่าอารมณ์ดีนะคะอัน
ครับ
ค่ะ
นี้เรายึดหลักเราอาจจะกระซิบบอกว่าเราใช้ยุทธศาสตร์เล็กๆนะคะก็คือ
ครับ
เราให้ก่อนค่ะแล้วเราจะได้รับเราให้ท่านผู้ว่ามาเป็น
อืม อืม
ผู้จัดรายการกิตติมศักดิ์นะคะ
ครับ
ตอนนี้สวทกาญจนบุรีได้รับเงินสนับสนุนจากงบ ซี อี โอ นะคะ สามแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ครับ
โอ้โห
ในการสนับสนุนเครื่องมือซึ่งขอเรียนว่าพี่โยคะ
ครับ
ยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะสวทกาญจนบุรีก่อตั้งนะคะถ้าเป็นคนก็จะ
อืม ครับครึ่งชีวิตแล้วนะฮะครับ
<laughs> ครึ่งชีวิตแล้วเครื่องมืออุปกรณ์ของเรา
ครับ
ค่อนข้างจะ
เก่าอ่า
แต่ไม่แก่นะคะ
ครับ ครับ
<laughs> เก่าแต่ว่าเราก็
คุณภาพใช่ไหมคะ
ต้องใช้งานต่อไป
ใช่ค่ะต้องใช้งานต่อไป
ครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ทั้งวัสดุอุปกรณ์เรามีปัญหานะคะแต่เราไม่ให้ปัญหานั้นอยู่เหนือกับ
ครับ อืมการทำงานแล้วก็ความมุ่งมั่น
สิ่งที่เราการทำงาน รถไม่มีพี่โยคะ
ครับ
ใช้รถเจ้าหน้าที่ทุ ทุกคันที่มีอยู่
อ๋อส่วนตัว
เราสกรีนข้าง
อืม
ข้างๆรถว่าใช้ในราชการทั้งนั้น
ครับ เท่านั้นอ่านะฮะ <laughs>
ค่ะ และแต่วันนี้เราดีใจเราทราบข่าวเมื่อวานนี้เองว่าเราจะได้รถอีกสองคันนะคะ
ครับ อ๋อครับอืม
ค่ะแผนงานในอนาคตอีกส่วนหนึ่งซึ่ง สิ่งที่ทำให้กาญจนบุรีมีจุดแข็ง ความสามัคคีค่ะ
ครับ
ความสามัคคีมีที่ใดที่นั่นอยู่รอด ความสามัคคีในทุกระดับนะคะกาญจนบุรีท่านผู้บริหารท่านได้ใช้กลยุทธ์ในการสร้างความสามัคคีเรากินข้าวหม้อเดียวกันตอนเย็นเรากินข้าวครัวเดียวกันประหยัดนะคะเกิดประโยชน์ค่ะ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ
โดยเรารับประทานอาหารที่ครัวนายดอ
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะคงเข้าใจนะคะพี่โยพี่โยคะ
<laughs> ครับ
ก็หลังเชิญพี่โยนะคะ
เออ ได้ครับได้ได้
ค่ะ